แต่ว่าเดี๋ยวเช็คเพื่อความชัวร์เพราะว่ามันบ่มีอะไร
หึเอาก็เป็นหัวฉีดแบบ
บ่มีอะไร อันนี้หัวเทียน
อะไร
อ๋อมันเสียที่หัวฉีดเอาล่ะ
ไอ แมนก็เสียที่หัวฉีด
เอาหัวเทียนมาเช็ค
ก็ต้องเช็ค
ก็เลยงง
ก็ต้องเช็คหัวเทียนนั่นเด้ว่า
อ๋อ
อ่าหัวเทียนมันเสียบ่เพราะว่าถ้าถอดมาเช็คบ่ได้มันมันติดฝาเนี่ยมันต้องถอดฝานี่เลย
อืม
ถ้าถอดฝานี่คุณพี่กลับบ้านบ่ได้เลย
อ๋อเอา
เอา
เช็คแนวไหน
นี่แหละสตาร์ท
สตาร์ทเบิ่งแล้วสิเห็นเป็นแนวใด
ไฟ ไฟไม่ขึ้นเลย
นะ
ไฟไม่ออก
ไม่ออก
นี่ไงไฟไม่ออก
ทำไมไม่ออก
ไฟไม่ออกเลย
หึ
ไฟไม่ออกสักนิดเลย
ทำไมไม่ออก
ไม่รู้
นี่ของใหม่นะ
เสียบไอ้ตัวนั้นไม่โดนขั้วป่ะ
มันก็โดน มันก็โดนไม่รู้จะโดนยังไงเดี๋ยว
แต่ไฟไม่กระแป๊บเลย
อ่ะเอามา
อืมไม่ออก ไฟไม่ออกเลย
เดี๋ยวว่าคอยเสีย
เช็คสี่หัวเลย
เดี๋ยวนะหาจุดยึดมันแน่นๆเลย เอาตรงนี้
ว่าคอยยังใหม่อยู่เลย
อย่างนี้ก็ได้ คุณน้องถอดฝานันทาเลย
ฮะ อุ้ยมีแล้ว
แต่นี้ต้องแย่อีก ไม่ต้องเปลี่ยนปลั๊กใหม่ด้วย ต้องเปลี่ยนปลั๊กใหม่ด้วย ปลั๊กนี้ แต่ก็ยังยังได้อยู่ แต่ถ้า แต่ถ้ามีอาการต้องเปลี่ยนปลั๊กด้วย ปลั๊ก แค่ปลั๊กตัวนี้ ที่มันเสียพร้อมกันสี่ตัวมันจะขับได้ไงนะ
มันสตาร์ทไม่ติดแล้วทำเสียงพร้อมกัน
สี่ตัว หัวสอง